บรรยากาศตอนเช้านะจ๊ะ ตอนนี้เราก็สิกลับอุบลเข้าเมืองไปเปิดร้านตามปกตินะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้านิดๆ เกือบจะเจ็ดโมงแล้ว นี่คุณหมา แล้วก็บรรยากาศรอบบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าโดนๆเทื่อกลับบ้านนี่เราก็เตรียมตัวมอเตอร์ไซค์คือเก่านะจ๊ะ ไปมามอเตอร์ไซค์ประมาณเก้าสิบโล เก้าสิบกิโลเกือบร้อยโลนะจ๊ะ ขับ ขับช้าๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะจ๊ะ บ่รีบบ่ร้อน อันนี้บรรยากาศกำลังดี ลมหนาวกำลังมา นี่พี่สาว เมื่อก่อนนี้ เมื่อนี้เดือนพฤษภานะจ๊ะ เดือนพฤษภานี่ จาก จากหุ่นใหญ่ๆแบบนี้ จากหมอนวดมือหนักๆแบบนี้นะจ๊ะ แบบว่า เอ้ย นี่บางทีล่ะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่มาแล้วก็ถามไถ่ข่าวพี่สาวว่า อ่า ปัจจุบันหลังจากเกิดอุบัติเหตุเป็นจั่งใดแหน่ เดี๋ยวในคลิปนี้ก็สิมาอัปเดตสถานการณ์นะจ๊ะ เนี่ยจากคนที่แบบ อืม นวดนะ อยู่ร้านเนี่ย ภาพปัจจุบันนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือ สภาพคือตอนนี้เลย แบบนี้เลย มันแบบตั้งแต่เกิดเหตุมาก็จุกอกนะคะ ประมาณสี่เดือนจะห้าเดือนแล้วนะจ๊ะ นอนโรงพยาบาลก็สามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนออกมาก็ อ่า มายื่นเรียกร้องก็ยังบ่ทันได้มีการตอบรับอิหยังเลย ตั้งแต่เกิดเหตุมาเราก็มีแต่ค่าใช้จ่ายของตัวเองทั้งนั้นเลยล้วนๆเลย จากที่แบบมันเป็นอุบัติเหตุก็จริง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำ มันไม่ใช่สิ่งที่เราทำให้ตัวเองเกิดขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ มันเสียใจมันจุกในอกนั่นเองนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็อัปเดตนะว่าสภาพปัจจุบันเป็นแบบนี้ ไม่รู้จะฟื้นกลับมาปกติได้เมื่อไหร่ ไม่ปกติก็ให้เดินง่ายเดินสะดวกกว่านี้ก็ยังดีนี่ แล้วก็ขับรถกลับพร้อมจิ้งจกน้อยหนึ่งตัวติดรถมาด้วยแบบนี้เลยนะจ๊ะตัวนี้ขับมอเตอร์ไซค์กลับนะจ๊ะ แล้วกลับมาเปิดร้านเช้าวันอังคารที่ยี่สิบแปดเหมือนเดิมจ้ะ